เช้าวันต่อมาหลังจากการล่าสัตว์หน้าบ้าน เจ้ากระรอกน้อยก็อยากจะออกไปเที่ยวชม ป่าที่อยู่รอบข้างหมู่บ้าน หมู่บ้านเหรอวะ ไม่ใช่บ้านหลังเดียวหรอ
พ่อวันนี้ผมอยากออกไปนอกบ้านบ้างอะ อยากไปผจญภัยข้างนอกบ้าง
โอเค งั้นเดี๋ยวพ่อจะพาไป โอเคไหม
โอเคครับผม
ไปตามพ่อมา ไหนทางขึ้นบ้านเราวะเนี่ย โอ้อยู่โคตรไกลเลย
พ่อนี่มันตัวอะไรอะ
อ๋อ มันคือ กิ้งก่านะลูก
อ้าวใช่เหรอพ่อนึกว่าหมูแดง
ไม่ใช่ หมูก็อีกแบบสิลูก
อ๋อครับ ทำไมผมอยากจะไฟกับมันจังเลย
คิดดีแล้วเหรอลูก มันมีโคตรเยอะเลยนั่นน่ะ
ใช่ครับพ่อ ไปแล้วพ่อ
งั้น ลูกลองไฟกับมันดู ยังออกจากบ้านยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะหาเรื่องให้ตัวเองตายอีกแล้วลูกกู ไม่น่าเลย ไหนเป็นไงบ้างลูก
สบายมากเลยพ่อ
สบายยังไงลูก
คือสวรรค์ยังไงพ่อ
โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ ตอนแรกคิดว่าจะทำยาวกว่านี้หน่อยนะครับผมนะก็ แต่ว่า ก็ติดอยู่ที่ผมไปติดเกมอื่นนะ <laughs> ก็เลย ทำลงมาแค่นี้นะก็สนุกกันบ้างหรือเปล่าครับผมนะ ก็ถ้าอยากให้ทำ EP ต่อไปก็จะต้องรอนานหน่อยนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างทำนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน stream นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะ stream เนาะ บ๊ายบายครับ